ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีครับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง จากนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลก หรือขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง ต้นทาง จากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลก สุไหงโกลกกำลังจะนำขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง ฝั่ง ตลาดครับ The Rubber Train number four five one from นครศรีธรรมราช to สุไหงโกลก Passenger by East Train please call the end platform number one โดยเป็นหัวรถจากอาร์สตอมนะฮะหรือน้าตอมหมายเลข ลูกรักแอดมินครับเขากลับมาแล้วครับ สี่หนึ่ง หนึ่งห้าครับโอ้โห โบชสสองสามห้าครับ โบชสหนึ่งสี่เจ็ดครับ โบชสสอง เจ็ดสองครับ โบชสหนึ่งหนึ่งสี่ครับ โบชสสองสามเก้าครับบสพยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดฮะบชสสี่เจ็ดเก้าครับ สุดท้ายครับ ท้ายดีครับท้ายดีขบวนสี่ห้าหนึ่งครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีสุไหงโกลกก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Sungai Golok Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ออกไปแล้วครับอู่รถจากอันสตอม หรือน้าตอม หมายเลขสี่หนึ่งหนึ่งห้าลูกรักแอดมินนะฮะโอ้โห มาแล้วครับหัวรถจากอัลสตอมหรือน้าตอม โอ้โห หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งห้าครับโอ้โห ลูกรักแอดมินนะฮะโอ้โห
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก หก นาที จะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ ห้า สี่ ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานียะลาซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลี้ยวสับเปลี่ยนกันครับ